สวัสดีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ตื่นแต่เช้ามาพาพี่น้องมาเลาะทงหน้าแต่เช้าเลยเนาะค่ะเนาะมาหน้าโคก พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวสองสายพันธุ์ค่ะพี่น้องค่ะกับข้าวพันธุ์ข้าวเหนียวพันธุ์น้ำหยดน้ำย้อยกับอีเตี้ยแดงเล่าแตกค่ะพี่น้องค่ะอยู่ข้างหลังนั่นละนี่อยู่ข้างหลังก็จะเป็นพันธุ์น้ำหยดน้ำย้อยเป็นข้าวเหนียวที่กินแซ่บพี่น้องเป็นข้าวเหนียวที่กินอร่อยยายธรก็เลยเอามาใส่ความหอมของเขานี่ถ้าเป็นข้าวไหม้นี่โอ้หอมมีแห้งค่ะค่ะพี่น้องแล้วก็รวงของเขานี่ก็จะเป็นแบบว่าเม็ดข้าวเปลือกของเขานี่ก็สิเป็นสีคือจังข้าวข้าวเจ้านะพี่น้องเหมือนสีสีขาวเหมือนสีของข้าวเจ้าเด้บ่ได้ห่วงดำเม็ดดำคือจังข้าวเหนียวพันธุ์อื่นเด้ข้าวเหนียวพันธุ์น้ำหยดน้ำย้อยนะพี่น้อง นี่ตอนนี้บอกกำลังงามกำลังสีก้มหางไซแล้วค่ะพี่น้องพวกเมานี่ละก็สีพ่อเมานะพี่น้องนี่ท่านสิกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าตอนนี้เขาเป็นจังใดอืมเบิ่งห่วงเบิ่งหยังเขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืมค่ะพี่น้องเห็นไหม ก็เริ่มเริ่มซุ่มกันโอ้แต่ว่าบ่ดีดอกพี่น้องถอกไว้หลายยามนี่ก็ได้นกยังมา สิได้เม็ดงามห่วงงามบ่บูพี่น้องค่ะนี่เห็นไหม รวงเม็ดเขาก็จะเป็นแบบนี้เห็นบ่เม็ดเม็ดเขาจะเป็นไอ้คือจังข้าวเจ้าเลยถ้าเขาแก่มาพี่น้องอืม เม็ดใหญ่ๆเม็ดใหญ่เติบอยู่เด้ถ้าถ้าเปรียบเทียบว่ากับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเขาสิเม็ดใหญ่กว่าข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าอีกตัวพี่น้องค่ะนี่นะ แม่เขาจะเป็นแบบนี้ กินแซ่บกินหอมค่ะพี่น้องแต่ว่าข้อเสียของเขานี่ก็คือ อันเปียงคือให้ซื้อน้ำยศน้ำย่อยก็เพราะว่าอัน เกี่ยวย่ำใดฝนตกมาใส่เพิ่นว่ามันยังมันท่วมกันดีค่ะเพิ่นก็เลยให้มันซื้อน้ำยศน้ำย่อยได้พี่น้องค่ะนี่นะเวลาเฮาหนึ่งใส่ติ๊บค่ะพี่น้องว่ามันนอนตายพุ่นเด้นี่ บ่ธรรมดาได้หอมนี่แบบอืม สีเขาไหม้มาอันเอาว่างไว้เฮาไปนั่งเฮี้ยงสอบนี่พี่น้อง หอมขึ้นมาใส่ดังห่วยๆนี่นี่เป็นข้าวที่แซ่บเป็นข้าวเหนียวอร่อยได้เหมาะกับการทำกินเลยว่าเว้าซื่อบางมองถ้าเฮ็ดข้าวเหนียวขายนี่ค่ะเป็นเม็ดสีขาวจังสีเพิ่นบ่ใครอยากซื้อเด้สมมุติอย่างบ้านยายธรจังซี่น่ะพี่น้องก็เลยแนะนำบอกว่าเฮ็ดกินเฮ็ดได้ทั้งหน้าปีหน้าปังเด้อพี่น้องบ่ได้ขี้ลายเด้ข้าวนี่พันธุ์นี่นะพี่น้องเนี่ยเนื้อขอเสียเขาน้อยนึงอยู่น้ำแก่น้ำหยังจังซี่เขามีสิทธิ์ล้มได้ค่ะพี่น้องพอต่อเฟื่องเขาจะบ่ค่อยแข็งแรงเด้แต่ว่าเว้าพื้นกินอร่อยนี่เขาสุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะบ่โดนดอกค่ะพี่น้อง ไม่นานหรอกจะได้เก็บเกี่ยวเพราะว่าเริ่มหางไซเริ่มหยังแล้ว อาจสิมีห่วงด่างห่วงหยังไปแน่เพราะว่านกค่ะพี่น้องค่ะนกชิมนกกัดนกซิมดีดีตัว อันเห็นบ่นี่ ดำพร้อมกันบัดนี้งวกมาทางพี่พี่น้องงวกมาทางพี่เห็นบ่ห่วงดำๆนะ ห่วงดำๆทางนี้ก็จะเป็นอีเตี้ยแดงแล้วแตกเห็นบ่ สีของเขาจะแตกต่างกันเห็นเห็นเลยค่ะพี่น้อง อีเตี้ยแดงเล่าแตกนี่ทานโรคทนโรคให้ผลผลิตเยอะถามว่ากินแซ่บบ่บ่แซ่บซ้ำไอ้ผ้าน้ำนวดน้ำย่อยพี่น้องเน้นการทำนาปังแล้วก็เกี่ยวขายสดเลยสตัวนี่ นี่เขาสิเม็ดใหญ่เด้พี่น้อง เตี้ยแดงเล่าแตกเขาจะเม็ดใหญ่ เขาจะจับหมากห่างแน่อยู่แต่ว่าน้ำหนักเขานี่โอ้เฮ็ดหน้าปางเกี้ยวสดนี่บ่ธรรมดาเห็นบ่ คันเขาสลิดเกสรออกแล้วพี่น้องคะเม็ดเขาสีดำปื้อยังสีเลยค่ะตอนออกมาใหม่ๆเห็นบ่นี่ตอนเขายังบ่สลิดเกสรเขาจะเป็นห่วงขาวๆเขียวอ่อนพรๆอยู่พี่น้องแต่มากเมื่อเกสรเขาออกปุ๊บ ห่วงดำแบบนี้เลยค่ะพี่น้องนี่ นี่ ยายธรก็มักนี่มีเท่าไรกับบ่พ่อว่าพื้นอีเตี้ยแดงเล่าแตกพี่น้องคะเบียว่า ชาวนาปังจังสินะ คนว่าเฮ็ดพันธุ์ใดแล้วก็บ่สูงอีเตี้ยแดงเล่าแตกคนว่าจังสินะพี่น้องอันนี้เป็นหน้าดำเด้อนี่คันเขาออกห่วงเต็มที่เด้อพี่น้องคะออกรวงเต็มที่แก่เต็มที่สิดูเหมือนห่วงหนากว่านี้เลยเด้ตอนนี้คือยังออกไม่หมดเด้นี่อัตราการออกก็ยังไม่หมดเลยยังยังค่ากออยู่นี่หลายอยู่ที่เป็นม่านๆเป่งๆนะพี่น้อง นี่เห็นบ่ หน้าโคกค่ะอายุสั้นอายุสั้นเทิงอัน อันอีเตี้ยแดงเล่าแตกเทิงพันน้ำยศน้ำย่อยค่ะทั้งผีเป็นพันน้ำยศน้ำย่อยเนาะ ยายธรก็เฮ็ดบ่หลายดอกค่ะพี่น้องแบ่งให้หน้าเฮ็ดพันนั่นพันนี่แน่สินะนี่เบิ่ง พันน้ำยศน้ำย่อย เริ่มใบวี่เริ่มหลอกเริ่มเหลืองแล้วค่ะพี่น้องคะเนี่ย เว้าพื้นอีเตี้ยแดงเล่าแตกนะพี่น้องตกก้าพร้อมกันลกก้าพร้อมกันแล้วก็มาดำมือเดียวกันแต่ว่าอายุก็สิแตกต่างกันบ่หลายดอกพี่น้องคันเกี่ยวพันน้ำยศน้ำย่อยเมื่อสักพักหนึงกูแล้วก็สิได้เซยใส่เขาอีเตี้ยแดงเล่าแตกเลยเนาะพี่น้องเห็นบ่นี่เบิ่งแนทางฝีเป็นน้ำยศน้ำย่อยถอกแล้วหางใสอีเตี้ยแดงเล่าแตกกำลังเริ่มถอกอายุก็สิห่างกันบ่หลายดอกค่ะพี่น้องคันพร้อมกันโท่มกันหลายก็บ่ดีเนาะนี่แหละจังซี่ดีอันนึงผสมเกสรแล้วเรียบร้อยเริ่มหางใสแล้วยังค่อยอันทางนึงยังกำลังสิผสมเกสรจังซี่นะเห็นบ่เบิ่งโดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะข้าวเหนียวพันน้ำหยดน้ำย้อยของยายธรน่ะพี่น้องนี่นะนี่เอาใส่หน้าโคกตัวว่าเพราะว่ามันอายุอายุมันสั้นไม่ได้อายุยาวนะพี่น้องนี่สามารถเอาหน้าปีออกเอาไปลงไปที่หน้าปังได้เลยเกิดอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะมึงเนี่ยนี่โบ้ยบ่โดนนะได้ยายธรก็สิได้กินข้าวไหม้พี่น้องทำเองกินเองชาวนาล่ะกะมาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าออกทางโทรศัพท์คือเพิ่นว่าหั่นล่ะพี่น้องมึงแน่นี่ภาพโดยรวม นำพร้อมกันนั้น พันนี้ก็สิได้เกี่ยวไว้กว่านี่น้ำมองแก่มันพี่น้องมันก็สิแก่ไว้เบิ่งในลังห่วงก็คือ เหลืองแหละเหลืองหางใสคักหลายแล้วแหละพี่น้อง อีกไม่นานเกินรอค่ะ พื้นเศร้าหน้าเฮาเนาะค่ะพี่น้องดีใจกับตอนย่ามเห็นหมากเห็นห่วงที่เห็นผลผลิตเขานี่แล้วเนาะพี่น้องอุตส่าห์ตั้งแต่อันตกกาจ้างโลกกาแล้วก็มาดำเองแล้วค่ะพี่น้องพอเห็นผลผลิตแบบนี้ก็ชื่นใจค่ะพี่น้องถึงว่าอุปสรรคการของชาวนาก็หลายทั้งนกทั้งหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเห็นบ่นี่ มันเห็นผลผลิตแล้วมันก็ชื่นใจดีใจเนี่ยแม่พี่น้องนี่นะข้าวเหนียวพันธุ์น้ำหยดน้ำย่อยของยายธรนี่หมากหลายค่ะพี่น้องอาศัยว่าเฮ็ดกินได้นี่เฮ็ดกินแล้วเพราะว่ารสชาติเขาดีคือจังนอนตายพี่น้องเวลาเขาหนึ่งใส่อยู่ในติ๊บเขานะคะแล้วก็หอมกินหอมแห้งค่ะค่ะพี่น้องข้าวเหนียวนี่นะก็เลยคันผู้ใดได้กินก็คือติดใจนะก็เลยว่าเออข้าวดีๆจังซี่ยายธรก็อยากอนุรักษ์ไว้เฮ็ดไว้ถ้ากินกินแซ่บเฮาเฮ็ดเองกินเองปลอดสารเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีอีหยังที่เป็นอันตรายกับร่างกายนะพี่น้องเฮาก็ใส่แต่ปุ๋ยเคมีธรรมดานึงเบิ่งหมากเบิ่งห่วงเลยค่ะพี่น้องครับพุ่นนะ โอ้บ่ธรรมดาเด้ข้าวเหนียวพันธุ์นี้อีบ่โดนแล้วพี่น้อง จะได้ไซโยแล้วนะคะนี่นะ ยายธรคัดพันธุ์ย่างดีเด้อพี่น้องค่ะไม่ค่อยมีข้าวปนหรอกมั้งนะ นะ จากการออกห่วง